สวัสดีครับ ตั๊ก TK นะครับ วันนี้ลองรีวิวจะพามารีวิว Benz CLS 220D ครับ AMG Facelift แล้วนะครับ ดูรอบๆครับ กระจังหน้ากันชนเป็นแบบนี้เลยนะครับ กล้อง 360 รอบคัน ล้อเป็นลายนี้เลย ตัวไมเนอร์จะเป็นลายนี้ครับ ผมให้ดูในห้องเนี่ยครับ เก็บของครับ ท้ายใส่สัมภาระได้เยอะนะครับ และก็ยังสามารถที่จะพับเบาะได้โดยการดึงก้านคู่นี้ครับ เบาะจะพับลงไปเลยแล้วก็วางของได้ยาวเลยครับ ฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะครับ ดูในห้องโดยสารครับ facelift พวงมาลัยจะเป็นก้านคู่แล้วนะครับ สวยงามแบบนี้เลย จอยาวนะครับ เครื่องเสียงเป็น Burmester ครับ ภายในดำแดงแล้วคันนี้พิเศษเลย sunroof นะครับ ใหม่มาก พลาสติกหลายอย่างยังไม่แกะเลยครับ เดี๋ยวผมให้ดูในห้องเครื่องนะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อคืน ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดอะไรทั้งนั้นเลยครับ น็อตไม่มีแกะไขขยับทุกอย่างเดิมหมดครับ ฝาไม่มีพ่นนะครับ ฝาเดิมฝาแท้มันนะครับ หลายๆอย่างเนี่ยยังมีต้องทำความสะอาดหน่อยนิดนึง ซึ่งเดี๋ยวผมไปทำครับ ฝาเนี่ยจะโหนกแล้ว คันนี้นะครับ ขายดาวนะครับ ประมาณ 900,000 บาทนะครับ มียอดผ่อนอยู่ที่ประมาณเดือนละ 60,000 ประมาณ 30 3 2 3 3 งวดประมาณนี้ครับ รวมแล้วอยู่ที่ประมาณ 2,900,000 บาทครับ ก็ถ้าในตลาดอะตัวนี้มันขายกันประมาณ 2 8 2 9 3 ล้านอะไรประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราจัดไฟแนนซ์แล้วเนี่ยอาจจะโดนดอกเบี้ยประมาณ 3-4 แสนได้ แต่ตอนคันนี้คือรวมดอกเบี้ยไปเรียบร้อยแล้ว คือผ่อนเท่านี้เลยไม่เสียดอกเบี้ยแล้วครับ สนใจติดต่อ 0812525255 นะครับ ฝากรบกวนกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ก็มีรถเนี่ยเบนซ์ BM รถตู้ซะส่วนใหญ่นะครับ มารีวิวให้ดูครับ ขอบคุณครับ